มัน blow สมองอะ เออ ดูแล้วแบบมันมันได้อะไรเยอะที่กลับไปคิด แล้วก็เป็นงานที่ทำให้รู้สึกว่า พี่ยงเดชกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพี่ชอบมากๆค่ะ ชอบเสน่ห์ของพี่ยงเดชอะเวลาเขาเขาคิดเขาแบบ เขาประกอบมันขึ้นมาด้วยอารมณ์ขันกวนตีนกวนตีนด้วยการแสดงที่แบบมันมันเนียนมันสวัสดีครับ มันเนียนไปหมดเลยมันดูแล้วเชื่อมันดูแล้วแบบ แล้วก็ใส่อะไรเข้ามาแบบ คือคือดูแล้วยังไม่สามารถสรุปจบได้ในคำเดียวคือความรู้สึกมันยังแบบ มันยังเต็มหัวไปหมดเลยว่านี่กำลังดูอะไรจบไป แต่ว่าคือคือคือบันเทิงอะฮะ แนะนำให้มาดู นานๆทีเราเราจะได้ดูหนังไทยที่เป็นหนังแบบ มีความเป็นตัวตนของผู้กำกับสูงขนาดนี้ ซึ่งมันยากที่เราจะหาดูในโรงหนังทั่วๆไปฮะดังนั้นแบบว่าคือเราควรไปดูแล้วก็ ยังไงดีล่ะ มันไม่ได้มาบ่อยๆ หนังดีๆ แบบนี้ฮะ